สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารู้จักกับอโกนิมานะครับ สีขาวนะครับ สองสายพันธุ์นะครับที่มีลักษณะ คล้ายๆกันเลยนะครับอโกนิมานี่ก็เป็นไม้มงคลไม้ประดับนะครับที่สวยงามนะครับ สามารถปลูกเลี้ยงในอาคารได้นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็คือ อัญมณีขาวนะครับเป็นอโกนิมาสีขาว ที่มีใบเหมือนกับอีกตัวหนึ่งก็คือ เพชรน้ำหนึ่งนะครับสีใบ คลับคล้ายคลับคลากันมากเลยครับเหมือนกันเลยนะครับก็คือสีขาว สลับเขียวนะครับ ความแตกต่างของอโกนิมาสองสายพันธุ์นี่ครับก็คือลักษณะของใบนะครับ อัญมณีขาวนี่จะเป็นอโกนิมาที่มีใบ กลม ป้อมกว่านะครับถึงจะเป็นรูปรีเหมือนกันแต่มีขนาด ค่อนข้างจะกลมป้อมกว่า ของเพชรน้ำหนึ่งนะครับเพชรน้ำหนึ่งนี่ก็จะเรียวแหลมนะครับ สีสันใบจะคล้ายกันนะครับแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ลักษณะใบ ต่างกันไปนะครับอโกนิมานะครับเป็นต้นไม้ที่สามารถ เลี้ยงในร่มรำไรในอาคารได้นะครับ สามารถประดับห้องทำงานได้นะครับประดับห้องรับแขก ในบ้านได้นะครับ ขอแค่มีแสงรำไรนะครับ ก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ แต่ความผิดพลาดของผู้เลี้ยงนะครับส่วนใหญ่จะ ผิดพลาดตอนการให้น้ำนะครับ บางคนนี่ให้น้ำทุกวันให้น้ำบ่อยนะครับ แถมยังอยู่ในที่แสงน้อยนะครับจึงทำให้ รากเน่านะครับและก็ตายไปนะครับไม่งาม ใบเหลืองแห้งไปนะครับ ตายไปได้นะครับ เราต้องให้น้ำนะครับห่างกันสัก 2-3 วันครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นสัปดาห์หนึ่ง2 ครั้ง หรือสัปดาห์ละ3 ครั้งนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราเลี้ยงในกระถางใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วก็เลี้ยงไว้ ในร่ม แค่ไหนนะครับมีเป็นปัจจัยที่ทำให้ วัสดุปลูกในกระถางจะแห้งไวต่างกันนะครับ พวกนี้ถือไว้เลยนะครับว่า แห้งไม่ตายแต่แฉะตายนะครับ ส่วนมากถ้าเลี้ยงแบบไม่ค่อย สนใจเรื่องให้น้ำบ่อยนะครับก็จะรอดนะครับแต่ถ้าเลี้ยงแบบรดน้ำบ่อยๆส่วนมากจะ ไม่โตแล้วก็ตายไปก็ได้นะครับ สำหรับวัสดุปลูกนะครับควรใช้วัสดุปลูกที่มีความร่วนซุยนะครับ ระบายน้ำได้ดีนะครับ ส่วนร้านต้นไม้นะครับส่วนมากจะใช้ดินใบก้ามปูหมักนะครับผสมกับกาบมะพร้าวสับชิ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องของ น้ำหนักของกระถางนะครับทำให้ไม่หนักนะครับและก็ เป็นเรื่องของการระบายน้ำวัสดุก็หาง่ายด้วยนะครับ การให้ปุ๋ยแนะนำให้ปุ๋ยละลายช้านะครับ สูตร3เดือนครั้งนะครับสูตรเสมอนะครับ ซึ่งปุ๋ยละลายช้านะครับบ้านเราก็จะมียี่ห้อออสโมโคสนะครับ มันติเทคนะครับและก็เทอร์โมโคสนะครับสะดวกยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หรือจะใช้ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องใช้เยอะนะครับไม่ต้องใส่เยอะ สำหรับวันนี้ก็คุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ